ไม้ที่ถูกตัด ว่าจะเอารากไปไว้ตรงข้างๆหอพักคุณครูตรงโน้นนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ มีกิ่งไม้มีขี้วัว แล้วถ้ามีฝนตกใส่ก็จะกลายเป็นปุ๋ยได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สายเนี่ย ท่อน้ำประปาน่ะ ที่โยงจากด้านหน้าปากซอยนะคะ มันก็จะถูกใบไม้ทับถมนะคะ เนี่ย ถ้ารั่ว ท่อรั่วท่อซึมน้ำไหล น้ำรั่วซึม ก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะ เป็นจุดหลักเลยที่คุณครูจะต้อง ย้ายหรือเอากิ่งไม้ออกจากท่อนะคะ เอาใบไม้เนี่ยที่มันทับถมนะคะ ออกจากท่อให้หมดนะคะ เพื่อที่จะมองเห็นท่อค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของงานวันนี้ค่ะ ก็คือเคลียร์ เคลียร์กิ่งไม้แล้วก็ใบไม้ออกจากท่อค่ะ คุณครู ไม่ได้ตั้งใจทำหรอก มามองมองดูแล้วก็จับจับแล้วก็เลยทำเลยค่ะ นะคะ อีกอย่างถ้าไม่มีกิ่งไม้เนี่ยรถสามารถวิ่งได้นะคะ รถใหญ่วิ่งได้ค่ะ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ได้ทั้ง ใบไม้ไปทำปุ๋ยหมักได้ แล้วก็ได้ดูแลท่อน้ำของเราค่ะ ให้มองเห็นท่อ แล้วก็ รถลาก็จะวิ่งได้นะคะ ถ้าเราเอากิ่งไม้ออกค่ะ ไม่เกิน ห้าหกรอบก็จะหมดแล้วเนาะ ลากไป อืม ใกล้จะโล่งแล้วค่ะ ไม่หนักเท่าไหร่ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้จะโล่งแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะ ท้ายแล้ว โอ้ยล้ม That's okay กิ่งไม้ กิ่งไม้ออกไปหมดแล้ว ก็จะมารวมไว้ตรงนี้ค่ะ เป็นปุ๋ยหมัก กันวัวไม่ให้ มากินพืชผักที่ปลูกข้างในบ้านนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยด้วยค่ะ เนาะ กันไม่ให้วัวกินใบกล้วยเสียหาย นะ แล้วก็เป็นฟืนได้ด้วยเนาะ คนไหนอยากได้ อยากได้ฟืนก็มาเก็บเอา ไม่ได้ว่าเนี่ย เป็นฟืนสามารถเป็นฟืนได้เลย